ออกทรงสามชาติ When the rhythm start to play, dance with me, make me sway like a lazy ocean on the shore. Hold me close, sway me more, like a flower bending in the breeze. Bear with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak, I go so weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Makes me thrill, only you know how. Sway me smooth, sway me now.
Other dancers may be on the floor, do but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak, I go sick. I can hear the sound of violin long before it begins. Makes me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Makes me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. โอ้โห เป่าตายกันไปข้างนึงตอนที่เขาสองคนประชันเสียงแซกกับเสียงทรัมเป็ตนะคะ ไอตัวเสียงแป๊ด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 มันเรียกว่าทรัมเป็ต เสียงไม่เหมือนเป็ดนะเสียงแบบแป๊ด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 
อ่ะจะกลับ
แล้วไอ้นี่ ตัวนี้เรียกว่าแซกโซโฟนแซกก็จะมี3ตัวนะคะซึ่งแตกเสียงให้เสียงแตกต่างเวลาเขาสองคนสู้กันตอนนั้นดิฉันหันไปมองดิฉันมีความรู้สึกเหมือนดิฉันดูช่อง National Geographic อยู่เคยดูชีวิตสัตว์ไหม ตอนนกเพนกวินมันแย่งตัวเมียกันอะ มีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนนกเพนกวินตัวเมียและตัวผู้สองตัวนี้ตีปีกใหญ่และแย่งดิฉันอ้อตายประชันเพลงกันสุดฤทธิ์ สวยอย่างเงี้ย ทีแรกก็นึกว่าตัวเองสวย พอเริ่มเสียตังค์เยอะขึ้นไม่ใช่แล้วมั้ง ไม่ใช่แล้วล่ะค่ะคุณพี่เข้าใจคุณพี่ อย่าหัวเราะ เยอะนะคะเดี๋ยวฟันปลอมเราร่วง ช่วงเวลาระหว่างนี้ก็เอาลงมากลั้วล้าง ในแก้วก่อนแล้วก็สวมกลับไปเพราะคืนนี้ยังอีกยาวไกล นะคะคุณพี่ได้มีโอกาสลูกหลานได้มีโอกาสพาออกมาข้างนอกบ้างหรือเปล่า หัวเราะใหญ่เลยหูไม่ได้ยินแล้ว คือดิฉันพูดไปฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้ยินเอ๊ะไม่บอกไม่รู้ด้วยมันพูดอะไร คือได้ยินบางคำแต่ไม่รู้พูดว่าอะไร คือ ระบบพยัญชนะในหัวไม่มีแล้ว คุณพี่คะ สนุกไหมคะ อะไรนะคะ สุดยอดถ้าไม่แก่ก็ต้องเมาอ่ะ โถคุณพี่ดิฉันทำอะไรให้คุณพี่ได้ทุกอย่างเลยขอให้คุณพี่มีความสุขในช่วงบั้นปลายขนาดนี้นะคะ เพราะดิฉันก็บั้นปลายเหมือนกันค่ะ คุณโก้คะ เขามาสีซออู้ซอด้วงกันอีกแล้วเหรอคะเครื่องดนตรีไทยและนาฏชิงฉาบจะมาให้ครบ คุณ เขาบอกว่าพระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ขึ้นตอนไหนอะ เก่งเก่งบอกพระจันทร์ขึ้น พระจันทร์ตอนไหน นี่มึงเมาปะเนี่ย ขออภัยค่ะ ฮะ เขาเดินอยู่ข้างนอกแล้วเขาบอกว่าพี่ครับพระจันทร์ขึ้น ไหน พระจันทร์ อีนี่ภาษาจีนเขาเรียกเต็งลัง โคมของคนจีนที่นี่เขาเรียกอะไร อะไรนะคะยี่เป็ง ใช่โคมไฟปกตินี่แหละค่ะแล้วก็บอลลูนเล็กๆนี้ใช่ไหมคะบอกพระจันทร์ขึ้นเต็มเลย พระจันทร์ ดิฉันอยากร้องเพลงนี้ให้ฟังกันนะคะก่อนที่จะลงไปเพราะว่าตะกี้จริงๆแล้วเป็นจริงๆแล้วเต้นเหวี่ยงมากนะคะตะกี้เนี้ย แต่ชุดเนี่ยเหมือนกับ ไปตัดริบบิ้นตลาดปัฐวิกรณ์ ชุดไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สำรวมที่สุดในชีวิตแล้ว อะไรนะคะ สวยนะคะคุณพี่ไปตัดแว่นไป เดี๋ยวน้องออกตังค์ให้คุณพี่ไปตัดแว่นเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เมาก็ใส่แต่ยาวอ่ะ